กลับเข้ามาสู่ช่วงที่ สาม ของ TheToward สองพันสิบห้า กันต่อนะครับ
ใช่ค่ะและช่วงนี้นะคะ คุณปรัชญ์เกียรติพงษารค่ะ จะพาเราย้อนกลับไปที่ประเทศอินโดนีเซียนะคะ ว่ากันว่าถ้าจะไปดูศิลปะวัฒนธรรมแบบชวา ต้องไปดูที่พระราชวังสุลต่านที่เมืองยอกจาการ์ตาแห่งนี้นะคะ ที่ยังคงอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรม การเต้นรำ แล้วก็สถาปัตยกรรมได้เป็นอย่างดี จะเป็นอย่างไรนะคะ ไปติดตามได้กับคุณปรัชญ์เกียรติพงษาในช่วง ASEAN Journal ค่ะ
ในอินโดนีเซีย วัฒนธรรมชวา เป็นหนึ่งในวัฒนธรรมที่โดดเด่นที่สุดในประเทศครับ หากเราอยากจะรู้จักวัฒนธรรมนี้ให้มากขึ้น ก็ไม่มีที่ไหนที่ดีไปกว่าสถาบันที่ทำหน้าที่สืบสานวัฒนธรรมนี้ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาเรียนรู้ความเป็นชวาให้มากขึ้น ผ่านพระราชวังสุลต่านแห่งยอกยาการ์ตา หรือที่เรียกกันว่ากราตอนครับ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมอยู่ในสถานที่ที่เรียกได้ว่าเป็นศูนย์รวมของวัฒนธรรมชวาเลยนะครับนั่นก็คือที่พระราชวังของสุลต่านนั่นเองนะครับซึ่งสุลต่านที่นี่นะครับแห่งนครยอกยาการ์ตาจะทรงมีพระนามเดียวกันนะครับนั่นก็คือฮาเมงกูบูโวโนนั่นเองนะครับและองค์ปัจจุบันก็เป็นองค์ที่สิบแล้วนะครับและที่บอกว่าเป็นศูนย์รวมของวัฒนธรรมชวานะครับเพราะว่าที่นี่จะมีทั้งการแสดงมีดนตรีให้ชมทุกวันเลยนะครับก็จะแสดงกันบริเวณนี้นะครับและที่บอกทุกวันนี้ทุกวันจริงๆนะครับตั้งแต่วันจันทร์อังคารพฤหัสนะครับก็จะมีการขับร้องครับวันพุธจะมีการแสดงหุ่นกระบอกไม้หรือที่เรียกว่าวายังไม้นะครับส่วนวันเสาร์เนี่ยจะมีวายังหนังก็คล้ายๆกับหนังตะลุงบ้านเรานะครับส่วนวันอาทิตย์ครับก็จะมีการเต้นรำแล้วก็จะมีให้ชมตั้งแต่ สิบโมงถึงเที่ยงทุกวันเพราะฉะนั้นก่อนที่นักท่องเที่ยวจะเข้าไปด้านในนะครับก็จะสามารถเรียนรู้วัฒนธรรมชวาจากจุดนี้ได้ก่อนครับ พระราชวังแห่งนี้นะครับสร้างขึ้นตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า ถึง สองพันสามร้อยสามสิบสาม นะครับบนพื้นที่กว่า สิบสี่ ตารางกิโลเมตรนะครับและตามคติฮินดูแล้วนะครับก็เชื่อว่าพระราชวังแห่งนี้ครับเป็นศูนย์กลางของโลกและจักรวาลนะครับเพราะฉะนั้นภายในวังนี้นะครับก็จะมีประตู เก้า ชั้นนะครับซึ่งก็หมายถึงทวารทั้งเก้าของมนุษย์ตามคติฮินดูนั่นเองนะครับและเข้ามาอย่างแรกเจอเลยนะครับนี่ก็จะเป็นที่ประทับของสุลต่านองค์ปัจจุบันนะครับซึ่งพระองค์ยังคงประทับอยู่แต่จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นก็จะแยกกับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาที่นี่นะครับและถัดมาหน่อยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเรือนรับรองนะครับที่ไม่ว่าจะเป็นแขกต่างชาติหรือใครมาเยี่ยมที่พระราชวังแห่งนี้นะครับก็จะมารับรองกันที่บริเวณนี้นะครับแล้วก็ใช้กันมาค่อนข้างนมนานแล้วทีเดียวนะครับอีกหนึ่งจุดที่สำคัญนะครับนั่นก็คือเรือนรับประทานอาหารนั่นเองนะครับซึ่งอยู่ถัดไปทางด้านนู้นนะครับเรือนรับประทานอาหารจะเห็นได้ว่ายังไม่ได้มีโต๊ะนะครับเพราะว่าตามวัฒนธรรมท้องถิ่นแล้วเขาก็จะนั่งรับประทานอาหารกันบนพื้นเพราะฉะนั้นแขกที่มาที่นี่นะครับก็จะต้องทำตามธรรมเนียมปฏิบัติแบบนี้ด้วยนะครับและหากจะดูสถาปัตยกรรมนะครับก็จะเห็นว่าเป็นแบบชวาผสมกับดัชนะครับบางอย่างก็จะนำมาจากต่างประเทศบ้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นพวกกระจกหรือว่าเป็นพวก หลอดไฟแล้วก็ของตกแต่งต่างๆครับ ท่านผู้ชมครับข้างในนี้นะครับจะมีการจัดแสดงพระฉายาลักษณ์และพระสาธิสลักษณ์ของสุลต่านทั้งสิบพระองค์ด้วยนะครับแต่ที่น่าสนใจนะครับก็คือภาพแบบนี้เลยนะครับที่เรียกว่า Family Tree นะครับหรือว่าเป็นแผนภาพครอบครัวนั่นเองนะครับเพื่อจะแสดงเห็นว่าสุลต่านแต่ละพระองค์นะครับทรงมีพระโอรสและพระธิดารวมกันกี่พระองค์นะครับอย่างที่เห็นนะครับว่าสุลต่านพระองค์แรกนะครับมีทั้งหมดสามสิบสองพระองค์นะครับก็จะมีใบแล้วก็ผลรวมกันนะครับเท่ากับสามสิบสองนะครับแต่มาที่นี่นะครับสุลต่านพระองค์ที่สองมีเยอะมากจริงนะครับต้องบอกว่ามีถึงแปดสิบสองพระองค์นะครับทั้งพระโอรสและพระธิดารวมกันซึ่งถ้าดูตามสัญลักษณ์นะครับที่เป็นผลแบบนี้นะครับก็จะแสดงถึงพระโอรสและเป็นใบแบบนี้ก็แสดงถึงพระธิดาครับ และตลอดการชมพระราชวังนะครับท่านผู้ชมก็จะเห็นผู้ชายนะครับใส่ชุดสีน้ำเงินแบบนี้นะครับซึ่งก็คือกาดหรือว่าคนที่รักษาความปลอดภัยให้กับพระราชวังนั่นเองนะครับซึ่งทั้งหมดนะครับมีถึง สองพัน คนครับแต่หากถามว่ากาดเหล่านี้นะครับเขามีเงินเดือนที่มากหรือเปล่าต้องบอกว่าไม่ได้มากเท่าไหร่นะครับแต่หลายคนก็ยังยินดีนะครับพร้อมที่จะทำหน้าที่นี้ครับเพราะพวกเขาเชื่อว่าการมาเป็นกาดให้กับพระราชวังนะครับจะทำให้พวกเขามีอายุยืนขึ้นครับเพราะว่านอกจากได้ชมการแสดงนอกจากได้ชมดนตรีแล้วนะครับก็ยังอาศัยอยู่ในบรรยากาศแบบนี้นะครับที่เรียกได้ว่าร่มรื่นมากและทั้งหมดนี้เองนะครับก็ทำให้พวกเขามีความสุขจนสุดท้ายก็จะมีอายุยืนยาวครับ ท่านผู้ชมครับและตอนนี้นะครับผมอยู่ในห้องจัดแสดงพิเศษเลยนะครับของสุลต่านพระองค์ที่เก้านะครับซึ่งเป็นบุคคลที่ชาวอินโดนีเซียนะครับเคารพนับถือเป็นอย่างมากเลยนะครับพระองค์ทรงมีส่วนช่วยนะครับให้อินโดนีเซียได้รับเอกราชนะครับและในช่วงนั้นเองนะครับก็ยังเป็นช่วงที่ยอกยาการ์ตานั้นยังเป็นเมืองหลวงของอินโดนีเซียด้วยนะครับเรียกได้ว่าคนอินโดนีเซียทั่วทั้งประเทศนะครับก็ให้ความเคารพกับพระองค์แล้วก็เชื่อกันนะครับว่าพระองค์นั้นทรงเป็นสุลต่านที่ดีที่สุดของยอกยาการ์ตาเลยครับ
จากรุ่นสู่รุ่น วัฒนธรรมชวาได้ถูกสืบทอดไว้อย่างไม่ตกหล่นครับ ทั้งเรื่องของศิลปะ จิตรกรรม การระบำ การละเล่น รวมถึงสถาปัตยกรรมต่างๆ จวบจนถึงปัจจุบันจึงมีชาวอินโดนีเซียจำนวนมาก ที่แวะเวียนมาทำความรู้จักกับวัฒนธรรมชวาที่นี่ และดูเหมือนว่าสิ่งที่พวกเขาได้รู้จักในวันนี้ จะยังทรงคุณค่าเดิม ไม่ต่างจากที่รุ่นบรรพบุรุษเคยได้สัมผัส
วันนี้ ToWords สองพันสิบห้า หมดเวลาลงแล้วนะคะ แต่ว่าระหว่างสัปดาห์เนี่ยก็อย่าลืมเข้ามาพูดคุยกับพวกเราได้ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับรูปพวกเราด้วยนะคะ ทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม แล้วก็ slash toward สองพันสิบห้า ค่ะ
และกลับมาพบกับ Toward สองพันสิบห้า ได้ใหม่นะครับ ทุกวันอังคารเวลา เก้าโมงสิบนาทีแบบนี้ทางททบห้า วันนี้ผมโมไนและคุณฤทัยพร้อมทีมงานลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ